สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้กะวันที่ 1 ตุลาแล้ว สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวบัดนี้ครับ กข15ที่หยอดไว้ตอนนี้กะ ถอก หลายแล้วครับนี่ กำลังตากเกสรนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งทั่วเลยมื้อนี้เนาะครับ ตอนนี้ก็ถอก ใกล้สิซุ้มแล้วเนาะครับก็สิประมาณ 80-90% แล้วล่ะ น้ำก็หลายพี่น้อง เพราะว่าฝนตก เกือบสิซุมื้อ รินแหน่หนักแหน่ค่อยแหน่แฮงแหน่อยู่พอปานนี้ล่ะ คันแม่นมาแต่ช่วงแรกๆก็สิไคอันนี้คือ จนว่าข้าวถอกแล้วจั่งค่อยมาเนาะครับ นี่พี่น้องทางนี้คือ ทางนาจำ8 ไร่8 ไร่แรกที่เป็นนาจำนี่ล่ะถอกแล้ว โดยรวมนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะพี่น้องเพราะว่า มันได้ความหนานำปีนี้ ถึงมันสิบ่งามเท่าปีที่แล้วแต่ว่ามันหนานะครับเพราะว่า ปีที่แล้วงามงามอยู่แต่ว่าบ่ได้หยอดหนาปานนี้ แต่ปีนี้ได้ความหนาเข้ามานำแต่มันบ่งามเท่าปีที่แล้วก็จั่งสิเบิ่งว่า เวลาเป็น ฮอดยามเก็บเกี่ยวมันสิจั่งใดนะครับ อันนี้ไร่นี้ก็4 ไร่ ไร่นี้4 ไร่มาไร่นี้ก็4 ไร่คือกัน ก็ถอกคือกันแล้ว ฝั่งทางนี้จะเป็น ของพญพิษมาลี105พี่น้องมันจะย้อนแสงจักหน่อยเด้อกล้องจะย้อนแสงจักหน่อยมันจะมัวๆ อันนี้เป็นมาลี105ของพญพิษนี่บ่ทันถอก แต่ว่านี่กข15ของผมฝั่งทางนี้ถอกแล้ว นี่ ก็จะทันใจนะครับเพราะว่า ปีที่แล้วพี่น้องปีที่แล้วราคาข้าวสด พอแต่เปิดมามัน14 บาทกว่าเนาะผมใส่มาลี105ส่วนสิได้เกี่ยว มันจะลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆตอนผมได้เกี่ยวเหลืออยู่11 บาทนึง แต่มันทันช่วง14ก็สิไคนะครับ บัดนี้ปีนี้ก็เลย ลองเอากข15มาใส่เบิ่งกะว่ามันได้เกี่ยวหัวปีมันสิได้ทันราคา ดีจักหน่อยเพราะว่า ตามฟังข่าวปีนี้เขาว่าสิมีเซอร์ไพรส์อยู่เด้พี่น้องกข15ราคา รับซื้อตอนแรกๆนี่อาจจะดีอยู่ตามที่ฟังข่าวเพิ่นว่า สิไคอยู่วันเถาะ นี่ฟังทางนี้นะจำ8 ไร่ให้นี่4 ไร่พวกนั้นน้ำก็หลายเด้พี่น้อง ตอนนี้ผมก็เป่งอยู่เป่งบ่ทันได้เซาเป่งอยู่เป่งหลายมื้อแล้วนี่ ผมใส่ของง้อไว้นะพี่น้องไอ้กันน้ำมันทังเขามันทังคันเราเป่งแฮงๆมันสิทังเขาล้มแต่ว่า มันก็ทังไปแล้วล่ะตอนแรกบ่ทันได้คิดได้หัวก็เอามาใส่นี่ถือว่าดีอยู่โอเคอยู่นี่ มันเฮ็ดให้ข้าวเราบ่ล้ม บ่ทังข้าวเราไป นี่ทางนี้เป็นทางของผมเนาะพี่น้อง8 ไร่ ถอกพร้อมกันเบิดละ บัดนี้ฟังทางนี้ของพญพิษ ก็เป็นกข6เราจะมี2อันอันหนึ่งเราเฮ็ดกไอ้มะลิ105อันนี้เราเฮ็ดกข6นี่พี่น้องเขียวงามอยู่แล้วเอาปุ๋ยรับรวงมาหว่านแล้วแต่ว่าบ่ทันถอกว่ามันเป็น ถอกซ่า นี่ ฟังของผม เป็นกข15ถอกแล้วถอกก้อนเบิดแล้ว เบิ่งสภาพห่วง สภาพต้นสภาพห่วง ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องพี่น้องเบิ่งความหนา อันนี้คือความหนาของเขามัน แม่นมันเป็นเขาหยอดนี่แม่นเฮาสิหยอดที่หยอดหนา ก็บ่มีผลเด้พี่น้องสำหรับห่วงผมว่าโอเคอยู่ ว่าแต่อันอย่าให้มันถี่เกินไปแต่ว่าตามซ้ำที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ที่ว่าถี่แล้วก็ยังว่าไคอยู่เพราะว่าห่วงมันก็โอเคอยู่นี่ ถือว่าใช้ได้อยู่ห่วงหนาแน่นดีอยู่ แม่นเฮาอัน หยอดหนาก็ถือว่าบ่หวอยนะ โอเคอยู่ เนี่ยพี่น้อง ไฮ่นี่8ไร่ไฮ่ของผม8ไร่ ที่จริงมันก็4ไร่ล่ะเอ้ยไฮ่ละ4ไร่ล่ะบัดเกรดรวมกันเป็น8ไร่ นี่หม่องนี่หม่องเอาคันแท้ออก หม่องเอาคันแท้ออกมันดินก็บ่ทันนั่นปานใดบ่ทัน สมบูรณ์ปานใด นี่ล่ะ สม่ำเสมอกันดีอยู่พี่น้องปีนี้ ถึงสิแล้งก็ถือว่า ไคอยู่ น้ำก็เต็มอยู่สู่ไร่ยังเป่งอยู่เด้พี่น้อง แต่บ่แม่นเป่งรถดอกเป่งเพราะว่ามันหลาย ให้มันนั่นหางใสซะก่อนจั่งค่อยสิมาเป่งให้มันแห้งเลยบัดนี้ นี่ ห้องนี้นี่รู้สึกว่าจะ หนากว่าหมู่เพราะมันเป็นเสมอกันแล้วมันแตกกอดี นี่ห้องนี้ เขาหนาแน่นครับ ฟังทางนี้8 2 16 16ไร่ น้ำก็เป่งเด้พี่น้องเป่งลงของแม่ยายนก มันอยู่กัน น้ำมันอยู่กันแล้วมันบ่ไป นี่ฟังของแม่ยายนก ของแม่ยายนกมาลี105ฟังนี่กข15นั่นถอกแล้ว มาลี105ยังบ่ทันถอกบ่ทันหยัง เพิ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งห่วงเขาแม่นเขาหนาๆก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ห่วง แต่ว่าเขาหมู่นี่มันถอกก่อนหมู่มันอยาก มีนก มาหีดกินอัน น้ำนมเขา ก็เสียหายไปแน่อยู่ก็สามมันบ่เป็นหยังดอกแบ่งกันกิน คนกินแน่นกกินแน่ หม่องนี้สูงพี่น้องหม่องนี้สูงคันลงไปในไหนาผมว่าท่วมหัวแต่นี่ยางอยู่คันแท้กะเพียงคอแล้วนี่ แต่ว่าใครอยู่บ่ทันลมบ่ทันมีหม่องใดลมเด้พี่น้อง ลมแห้งๆอันวังพายุเข้ามาผ่านไปนี่ก็ ลมก็แห้งฝนก็นั่นอยู่แต่ก็ถือว่าบ่ลมนี่ผมว่าดีอยู่สำหรับข้าวหยอดนี่ ก็บ่ได้ลมทับมันทับหยังหลังจากมันหางใสหางหยังไปแล้วห่วงมันหนักอาจจะล่มมาเนี่ยก็บ่เสียหายดอกเพราะว่ามัน เป็นหมากเป็นผลแล้ว เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปทางนั้น4 ไร่ที่จำไม่น่าจำไม่4 ไร่ แต่มันสิย้อนแสงมันสิเห็นบ่ ว่าอันนี้สิย่างขึ้นไปทางตะเวน ถอกแล้วพี่น้องถอกถือว่าโอเค ถือว่าได้พันธุ์แท้มาอยู่เพราะว่าสั่งซื้อใหม่ผมก็ย่านอยู่ว่ามันสิได้ ของแท้ของหยังบ่มันสิปนสิหยังมาบ่ก็ปรากฏว่าก็มีแต่กข15ก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าเทียบใส่ มะลิ105ก็บ่ทันถอกกข6ก็บ่ทันถอก อันนี้ก็ถอกพร้อมกันเบิดแล้วก็ ถือว่าได้สายพันธุ์แท้อยู่ คือสิ ได้น้ำทุกหม่องอยู่เนาะพี่น้องอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่า บางหม่องที่ว่าแล้งๆฝนก็สิตกส่งมาให้แน่แล้วล่ะจังทางผม3 เดือนแรกก็แล้ง บัดนี้ฝนก็มาตกใส่ช่วงนี้ล่ะ หลังๆมานี่ตก ผู้บ่มีน้ำก็มีแล้วล่ะ แต่ว่า เขาก็สิ ได้เกี่ยวได้เล็มแหน่อยู่สุคนอยู่ดอก ผู้ได้หน่อยได้หลาย ปะปนกันไป ตามสภาพ ว่าปีนี้มันแล้งนะครับ เนี่ยพี่น้อง ห่วงก็ถือว่าดีโอเคอยู่เด้พี่น้องห่วงไอ้กข15นี่ มันน่ะห่วงใหญ่โกงคงนงอยู่ ผมก็บ่ทันเคยเฮ็ดข้าวพันธุ์นี่นะแต่ว่าเทียบใส่กับมะลิ105นี่ก็ถือว่าสูสีกันอยู่ นี่ อันนี้ทางนาจำ4 ไร่เด้พี่น้อง นาจำ4 ไร่ พอเลี้ยงน้ำนี่เป่งสู่ไฮ่อยู่เด้อเนี่ยผมเป่งถิ่มไว้หลายมือแล้วมันก็บ่ทันบก คันฮ้อนบกลงมาเนี่ย ฝนก็ลอยมาอีกน้ำมาใส่อีกอะ น้ำก็ขึ้นอีก ก็เลยได้เป่งไว้ตลอด ไฮ่นี่แก่น เขาบ่สูงปานใดเพราะว่าตอนนี้ผมมาสามนี่ มือปักบ่ได้เลยได้เอาเสียมขุดเอา นี่ เป่งลงมาให้นี่ นี่แหละ นี่มันเป่งน้ำก็ไหลลอยๆๆๆอยู่นี่ ให้ที่สอง ให้ที่สองที่ว่าติดต้นยูคา ไฮ่นี่มันต่ำกว่าหมู่ เขาก็อยากสูงคักอยู่ ไฮ่นี่มันต่ำกว่าหมู่ ห่วงเขาสะอ่อนพี่น้องห่วงเขา พุ่นน่ะ ผมบ่ทันได้มานับเบิ่งอันเพราะว่าให้มันหางใสก่อนจั่งสิมานับเบิ่งว่าห่วงหนึ่งนี่มันจักเม็ด มันสิคือมะลิ105เพราะว่าปีกายนี่มะลิ105ห่วงหนึ่ง มัน300กว่าเม็ดเด้พี่น้อง300กว่าเม็ด300เท่าใดผมก็ลืมแล้วแต่ว่า300กว่าล่ะ ถ้าเทียบใส่ข้าวหยอด ถ้าเทียบใส่ข้าวหว่านข้าวหว่านอย่างงามมันก็200กว่าเท่านั้นนะแต่ว่าอันนี้มัน300กว่าแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมสิมานับเบิ่งโดยรวมให้มันหางใสก่อนยังสิเห็นชัด ห่วง สะออนพี่น้องโก้นโค้งคงลงเคียงเรียงอยู่ นี่ขนาดแล้งเด้นี่ ขนาดแล้งฝนบ่ส่ง ราคาสิเป็นใจบ่น้อพี่น้องผู้เฮ็ดกข15นำกันก็สิหลายคนอยู่ที่เฮ็ดกข15เพราะว่า ซ้ำสิกินเนี่ยมันกินบ่เบิดดอกผู้ใดเฮ็ดก็ได้คันสมมุติว่าฝนมันดีมันก็ คิดว่าสิได้ขายได้นั่นแน่ล่ะแต่ราคาสิเป็นใจบ่สำหรับข้าวสด ให้ต่ำให้นี่ต่ำกว่าหมู่ หมู่นี่มันอยู่ใต้ห่ม ใต้ห่มยูคา นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวต่อไป คิดว่าบ่น่าจะโดนนะบ่น่า จะถึงเดือนจะได้เกี่ยวแล้วล่ะ เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกว่ามันสิเป็นจั่งใด แล้วก็สิเทียบไอ้ข้าวน่าน59เบอร์18กับกข6ว่ามันเป็นจั่งใด ความต่างกัน เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ